อะไรเด้อ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับศาสตราจารย์กังฟวยหัวคูนะครับผม วันนี้เราจะมาฝึกการควงนะครับ ควงอาวุธยังไงไม่ให้โดนหน้านะครับผม ทำแบบผมเลยนะฮะ ทำตามก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Mikashi ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเอง เพื่อไม่พูดมากทำเพลงครับ เริ่มเลย ก็ส่วนครับวิธีแรกครับก็มาหาไม้ครับ แต่ผมหาไม้ไม่เจอก็เลยใช้ท่อ
แป๊บ
แป๊บหรือท่อเหี้ยอะไรสักอย่างนะครับ นั่นแหละให้มาเป็นอาวุธควงไม้นะครับผมนะ นะครับผม ขั้นตอนแรกเลยครับทำอย่างนี้ฮะ ฟืบฟืบครับผมหันข้างหลังฮะ ชึบชึบนี่ทำงี้เลยครับผม เดี๋ยวจะทำสาธิตทำเร็วๆให้ดูนะครับผม ดู อันนี้เมื่อกี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับ อย่าไปทำตามนะครับผมนะ
อะไรวะเนี่ย
มันเป็น วิธีที่ผิดนะครับผมนะ อย่าไปทำตามครับผมโอเค ดูใหม่ดูใหม่ มาดิเซ นี่ดู
อย่าทำอย่างนั้นสิ
ไอ้กล้องตากล้อง นี่ดู นี่ดู
อย่าให้มันบินเข้าหน้านะอย่า
นี่
จะไม่เปลี่ยนไม้ใหม่ให้
ไม่ต้อง
โอเค
นี่คือสำหรับมายกขึ้น นี่คือสำหรับไม้สั้นนะครับผมนะ เดี๋ยวดูไม้ยาว ไม่ต้องคัดไม่ต้องคัดไอ้สัตว์หันไปหันไป ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นไม้ยาวครับผมนะ แต่กูหาไม้ไม่เจอเช่นเคย กูก็เลยเอาท่อ
แป๊บ
นั่นแหละ
บ้านนี้มีแต่ท่อแป๊บ
แล้วก็ท่อเหี้ยอะไรสักอย่างนะครับผมนะการควงง่ายๆก็ควงด้านหลังมาวับวับวับเล่นท่านิดนึงเสร็จปุ๊บเวลามันมาก็ ฮึบ เฉาะไปเลยนะครับผมนะ
ท่าถือหอกหรือท่ากังฟู
ง่ายนิดเดียวครับผม ทางบ้านก็ทำได้ครับผมนะ
ง่ายนิดเดียวแต่มันดูสภาพ
อันนี้เมื่อกี้ทำช้าๆใช่ไหมครับดูใหม่ฟึบฟึบฟึบด้านหลัง เสร็จปุ๊บก็พอมันมาใกล้ๆเฉาะเลย
พี่ตอนดูก่อนว่าสถานที่มันอำนวยไหม
นะครับผม ไม่อำนวยแต่ก็ดีอยู่ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ดูแบบเร็วๆนะครับ
โอเค เฮ้ยเฮ้ย มันเกือบบินเข้าหน้าแล้ว
เป็นวิธีที่ผิดนะครับอย่าไปทำ
อีกแล้ว
ดูวิธีที่ถูก
โอ้ยเกือบบินเข้าหน้า
อันนี้คือวิธีที่ถูกนะครับ
อะไร ถ่ายคลิป
กังฟูถูกใจสิ่งนี้
โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้กล้องสั่นมาเลย
ศาสตราจารย์กังฟวยหัวกูนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้
เอา
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะ
พี่ตัวนี้
ขอบคุณครับ กับผมศาสตราจารย์กังฟวยหัวคูนะครับผมนะ ไป ดู ดูใหม่ดู
อย่าหาจับ
โอเคเอาใหม่ ดูโอ้ ปิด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 ไอ้เหี้ย